พุทธทาส จักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียง นั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลา พุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตายถึงดีร้ายก็จะอยู่ คู่ศาสนา สมกับมอบกายใจรับใช้มา ตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลย พุทธทาสยังอยู่ไปไม่มีตาย รู้อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉย ด้วยธรรมโคตตามที่วางไว้อย่างเคย โอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหม อะไรตาย
หนูจะช่วยกัน
หนูจะช่วยกัน
สืบสานปณิธาน3
สืบสานปณิธาน
ของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ
3
คือ 1นำตนเข้าถึงหัวใจศาสนาของตน 2นำตนออกจากอำนาจของวัตถุนิยม 3ทำความเข้าใจ ระหว่างศาสนา โดยการทำหน้าที่6ประการให้ถูกต้องคือ 1. ทำให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจ 2. เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูทำให้คุณครูชื่นใจ 3. เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนทำให้เพื่อนชื่นใจ สี่เป็นพลเมืองดีของชาติทำให้ชาติชื่นใจ ห้าเป็นศาสนิกที่ดีของพระศาสดา ทำให้พระศาสดาชื่นใจ หกเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า ทำให้ทุกทุกคนชื่นใจ หนูจะเป็นเด็ก
หนูจะเป็นเด็ก
ที่ทำให้โลกนี้
ที่ทำให้โลกนี้
มีสันติสุข
มีสันติสุข
สันติภาพ
สันติภาพ
และอิสรภาพ
และอิสรภาพ
และทำให้โลกนี้
และทำให้โลกนี้
สวยงาม นะคะ ปณิธานสามพุทธทา
สานำชาติให้รุ่งเรืองเกียรติคุณฟูเฟื่องขจรกระจาย ทำตนทำตามพุทธทาสชาติให้รุ่งเรืองเกียรติคุณฟูเฟื่องขจรกระจาย
ทำตนให้เข้าถึงธรรม เข้าใจพลังจากอำนาจวัตถุนิยม ทำความเข้าใจทุกคนต่างศาสนา จะ พบสันติสุข ทุกเวลา มา สืบสานปณิธาน ทำตนให้เข้าถึงธรรม เข้าใจพลังจากอำนาจวัตถุนิยม
ทำความ
เข้าใจทุกคนต่างศาสนา
จะ พบสันติสุข ทุกเวลา มา สืบสานปณิธาน
มา สืบสาน ปณิธาน อัตลักษณ์
ของเรียนง่ายอยู่ง่าย ง่ายง่ายสอนง่ายสุขง่ายทุกข์ยากมักยากมีสติ สุขสงบเย็นเป็นประโยชน์เบิกบานด้วยธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนวิถีชีวิตวิถีธรรม นำตนเข้าถึงหัวใจ พระศาสนา สาธุ